นี่แหละครับเพื่อนๆวิวตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ฝั่งนู้นสวยงามนะครับ
สถานีเตาปูน
ห้ายี่สิบก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ พอดีเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาขึ้นรถไฟฟ้า bts แล้วก็รถไฟฟ้า mrt ในคลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เอาละครับวันนี้ ผมก็จะมาขึ้นรถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยว นี่นะครับวันนี้ผมก็มาขึ้นรถไฟฟ้า bts ที่ สถานีสายหยุดก็มาเช้ามากวันนี้มาตั้งแต่ รถไฟฟ้าเปิดรอบแรก ก็มาแบบงงๆแต่ก็ได้พี่รปภ.คนนี้แหละครับมาช่วยแนะนำเพราะผมจะไปที่ จตุจักรแล้วก็จะไปต่อสายสีน้ำเงินผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ แต่พี่รปภ.คนนี้แนะนำได้ดีแล้วก็ แนะนำได้ ให้ผมเข้าใจเลยละครับต้องขอขอบคุณพี่รปภ.คนนี้มากๆเลยละครับนี่นะครับในช่วงนี้ก็เป็นตั๋วฟรีเป็นบัตรฟรีอยู่นะครับนั่งจากสายหยุดไปลงหมอชิดแล้วไปต่อ mrt ที่จตุจักรนะครับ ก็ฟรีอยู่ช่วงนี้ นี่นะครับ เราก็จะข้ามประตูในการแตะบัตรนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ ครับผม นี่นะครับก็ขึ้นมาทางฝั่งไปเคหะ เส้นนี้จะ มาช่วง เช้าเลยนะครับตี ห้ายี่สิบก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ พอดีเลยครับ โอเค นี่ครับเนื่องจากเป็นตอนเช้ายังเช้าเลยนะครับยังไม่ถึงหกโมงเช้าเลย คนนั่งก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในรอบนี้
Next station เกษตรศาสตร์ University พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน twenty-four. Next station, Mo Chit. Interchange with M R T.
ครับก็นั่งไปจนถึงสถานีหมอชิดผมก็จะลงที่สถานีนี้เพื่อที่จะไปต่อ รถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟฟ้า mrt ก็เริ่มจากสถานีจตุจักรตรงนี้นะครับ วิว โอ้ นี่แหละครับเพื่อนๆ วิวตอนเช้าๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ฝั่งนู้นสวยงามนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวต้องลงไปด้านล่างนู่นแล้วก็ ไปขึ้นรถไฟฟ้า mrt กันต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง เดินลงไปด้านล่างเพื่อที่จะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน mrt นะครับ ครับก็มาสอดบัตรออกตรงทางออกเพื่อที่จะลงไปด้านล่างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาจากสถานีคูคต สถานีสายหยุดหรือสถานีสะพานใหม่ก็สามารถ มาลงที่สถานีหมอชิดเพื่อที่จะเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีจตุจักรได้ก็ที่สถานีหมอชิดนี้นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง สถานี รถไฟฟ้า mrt น่าจะยังไม่เปิดนะครับ ผมคงต้องรอตรงนี้สักพัก สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ mrt จะเปิดทำการที่สถานีจตุจักรก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อได้เวลาประมาณหกโมงเช้า สถานีจตุจักรก็จะเปิด รถไฟฟ้า mrt เป็นสายสีน้ำเงินที่เราสามารถ จะเชื่อมต่อไปยัง สายสีม่วงก็ได้ ไปทางแถวนนทบุรีนู่นนะครับ โน่นนะครับ ด้านโน้นผมต้องไปซื้อตั๋วด้านโน้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้า mrt หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็จะได้เป็นเหรียญ ต่างจากรถไฟฟ้า bts นะครับ แต่วิธีใช้ก็เหมือนกันครับ แตะ ไปตรงช่องทางเข้าแล้วก็หยอดเหรียญไปทาง ช่องทางออกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้เหรียญหรือได้ตั๋วมาแล้ว เราก็ต้องมายืนรอรถไฟฟ้าก็เหมือนรถไฟฟ้า bts นั่นแหละครับ ก็มายืนรออยู่ตรงหน้าประตูนะครับ เอาละครับ รถไฟฟ้ามาแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ตอนเช้าๆ ผู้คนก็ยังไม่ มานั่งรถไฟฟ้ากันเท่าไหร่ ในวันนี้ ก็มาเช้ามาก วิวข้างนอกก็สวยงาม ก็นั่งชมนั่งดูกันเพลินเลยล่ะครับวันนี้
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
เอาละครับ ที่สุดก็มาถึงสถานีสุดท้ายที่ผมต้องลงแล้วล่ะครับ นี่นะครับ ก็เช้าแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยล่ะครับ ในช่วงนี้ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆและคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็พามาขึ้นรถไฟฟ้าพาชมวิวสวยๆกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ